เบิดพี่น้อง มีบักพริกบ้านเขา บ้านเฮาบ่ แม่มีส้มตำกับอีหยังก่อนแม่ หนมเส้นบ่
หนมเส้น
หนมเส้นเป็นหนมจีนเหรอครับ
อ๋อ ข้าวปุ้นฮ้อน
เขาเอิ้นว่าข้าวปุ้นฮ้อน ต้องกิน
เราต้องกินข้าวปุ้น
ต้องลอง ส้มตำอยู่ลาวพี่น้อง ครกแรก
ส้มตำ กินปลาร้าปะ
กินได้ครับ ส้มตำอยู่ลาวครกแรก
บ่เคยเห็นจักเทื่อหรอกพ่อ
แต่ก็คือบ้านเฮาเด้ อากาศดี อยู่ลาวอากาศดี
ร้อน <laughs> มันร้อน ร้อนมากเลยแหละ
บักนาวอันเอิ้นว่าหยังแม่ อยู่ใกล้ๆ ตำบักหุ่งลาวเขาใส่กะปินะ แม่นบ่แม่
ใส่ อันนี้น้ำปู ใส่ไหมน้ำปู
อันไหนแม่ อันไหน
น้ำปู
อ๋อ
เหม็น
เอาแค่นี้แหละแม่ ประมาณนี้
น้ำตำ
แต่พริกบ้านเขาก็จะเป็นแบบอีกฟีลหนึ่งนะ พอได้ น่าจะ
อร่อยไหม
แซ่บหลายแม่ ครับ เอ้า กินข้าวยังครับ
แล้วครับ
ขนมน่ะ ขนมหนูเอาไว้ไหน
แบ่งเพื่อน
แบ่งเพื่อน บักหล้าอยู่ชั้นใด นี่แฟนคลับ ส้มตำ ส้มตำลาวจะเป็นแบบ จะไม่ได้แบบสะเด็ดสะดุ้งเหมือนบ้านเรา บ้านเราจะสะเด็ดสะดุ้ง เพราะว่าพริกบ้านเพิ่นมันสิเป็นพริกอีกแบบหนึ่ง มากินข้าวกับอ้าย โต๊ะใดนะ โต๊ะใด เอ้า
หมู
ก็ได้นะ นี่นะ นี่นะ นี่
อร่อยมากเลยนะ
มีนมเส้นบ่แม่ นี่เนาะ แซ่บมาก ของหนูอัพได้ยัง